เรื่องสมดุลนะ ก็วันนี้เป็นเทคนิคเลยใช่ไหมแล้วแต่อารมณ์จริงๆ อยากทำตอนไหนก็ทำ เงี้ยเว้ย จะพยายามบอกตัวเองรอบที่หลายล้านว่าจะพยายามทำมันต่อเนื่อง โอเคนะ คราวนี้ในเรื่องสมดุลเนี่ยนะครับ จริงๆ ถ้าเราทำทั่วไปเนี่ยแม่งก็แตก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 กันกระจายเลยแตกกัน แกน x แกน y เรื่องของแรงถูกไหม อันนั้นอ่ะมันทำแบบพื้นฐานสุดๆเลย เป็นอะไรที่ดีนะ เป็นอะไรที่ดีแต่ว่าค่อนข้างจะเสียเวลา คราวนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่เอาเข้ามาช่วยทำให้เราแก้ไขโจทย์สมดุลได้และทำได้ง่ายขึ้น ก็คือ ทฤษฎีของ Lami Lami Theorem โอเค ชึบชึบนะครับ คราวนี้ไอ้ Lami เนี่ยจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ถูกไหมแล้วเอามาประยุกต์ใช้กับ สมดุล คราวนี้น้องดูแค่นี้ก่อนเราไม่พูดถึงบทพิสูจน์นะเว้ยเพื่อจะทำให้วิดีโอนี้มันกระชับ มึงดูสูตรเอาแค่สูตรง่ายๆเลยนะ แล้วมันเข้าใจได้ง่ายมาก มันเข้าใจง่ายจริงๆสมมติมึงมีเส้นมาอย่างนี้ปุ๊บ มาอย่างนี้ชึบชึบอันนี้เป็นแรงนะ เป็นแรง3แรงมากระทำอันนี้เป็นแรงที่1 F1 อันนี้เป็น F2 ถูกไหมแล้วนี่เป็น F3 คราวนี้แต่ละแรงเนี่ยมันมากระทำกับวัตถุก้อนหนึ่ง3แรงนี้นะ ต้องอยู่บนระนาบเดียวกันด้วย อันนี้ย้ำนะ ต้องอยู่บน ระนาบ เดียวกัน เดี๋ยวแม่งมีคนหัวหมอแม่ง3มิติ 4 5 8 19 มิติไอ้เหี้ยไม่เอา ต้องอยู่บนระนาบเดียวกันด้วยนะครับ คราวนี้พอเวลาเราได้เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมีมุมเกิดขึ้นถูกไหมตรงนี้เป็นมุมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ ไอเนี่ยเราให้เป็นอัลฟาแล้วกัน อัลฟา อันที่2เป็นเบต้าแล้วก็อันที่3เป็นแกมมาอย่างนี้ ซึ่งทฤษฎีของ Lami เนี่ยแค่นี้เลยนะมึงดูง่ายมากเลย ขนาดของ F1 ขนาดของ F1 ส่วนด้วย sin อัลฟาเห็นภาพไหมเห็นภาพไหมมันจะอยู่ในแนวเดียวกัน นี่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 เห็นไหม นี่มันอยู่ในแนวเดียวกันนี้เลยเห็นไหมมันอยู่ในแนวเดียวกัน แล้วมันก็จะเท่ากับ ขนาดของ F2 อย่างนี้ ส่วนด้วยเนี่ย เอาให้มันอยู่ลายเดียวกันเว้ย ชึบนี่เห็นไหม นี่ มันก็จะกลายเป็น sin เบต้าแล้วก็จะเท่ากับขนาดของ F3 ส่วนด้วย sin นี่เห็นไหมอันนี้น่าจะเดาได้แหละแหมไม่ต้องบอกก็เดาได้เดี๋ยวสีนี้อ่ะโอเคนี่เห็นไหม แกมมานะครับอันนี้ก็เป็น sin แกมมา เนี่ยจบละทฤษฎีของเหี้ยนี่นะครับมันมีอยู่แค่นี้จริงๆ เอาง่ายๆนะแค่นี้ ตามระดับมันสมองที่เรามี คราวนี้มันก็ต้องมีตัวอย่างให้เห็นภาพว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งมันเอาไปแก้โจทย์ได้ยังไงถูกไหม โอเคเรามาดูโจทย์ข้อที่1นะครับ โจทย์ข้อที่1โอ้ยเนี่ยมึงเรียนเรื่องสมดุลเนี่ยโจทย์นี้ต้องเจอแน่นอนอยู่แล้วชึบ ชึบ อันนี้เป็น30องศาอันนี้เป็น60องศา โอเคอันนี้เป็น T1 อันนี้เป็น T2 แล้วก็ห้อยวัตถุอย่างนี้ นะครับอันนี้เป็น10กิโลกรัม คราวนี้ถามว่า T1 เนี่ยมันเท่ากับกี่นิวตัน พี่ขอถามแค่ T1 นะจริงๆจะ T1 และ T2 เนี่ยมันก็จะทำง่ายเหมือนกันเลย โอเคมาดูนี่เฮ้ยเราใช้ทฤษฎีของลามี่เลยนะเราไม่จำเป็นจะต้องไปแตกแบบอ๋ออันนี้ขึ้นเป็นแกน y อันนี้มาเป็นแกน x อันนี้เราไม่เอาละอันนี้เราไม่เอานะครับดูนี่ คราวนี้พอเรามีทฤษฎีของลามี่ถูกไหม ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเรามาวาด free body diagram FBD ตัวนี้เนี่ย free body diagram นะครับใครเขียนเนี่ย free body diagram body diagram diagram G R A M กูเขียนถูกไหมโอเคประมาณนี้แล้วกัน free body diagram เนี่ยคือจริงๆมันเป็นแผนภาพใช้อธิบายแรงหรือว่าโมเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับใช้แผนภาพอธิบาย โอเคดังนั้นถ้าสมมติเราดูจุดตรงนี้เป็นจุดสีแดงแล้วกัน ชึบนี่เป็นจุดสีแดงนี้มันจะมีแรงลงมาเว้ยนี่เนี่ย100นิวตัน ถูกไหมแล้วมันก็จะมีมานี่ชึบ อันนี้เป็น T1 T1 ตัวนี้แล้วอันนี้ก็จะขึ้นมานี้ T2 เห็นภาพไหมเดี๋ยวจะลากเส้นสีให้ดูแล้วกันนี่นี่อันนี้ชึบนี่อันนี้นี่ เห็นไหม โอเค แล้วก็ไอ้ลงมานี้ชึบเส้นนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง สี ใช้สีอะไรดีไอ้เชี่ยสีนี่ทำไมมึงเลือกยากจริงวะสีม่วงกันนี่ใช่ไหมแค่นี้เอง อ้าวน้องจะบอกเชี่ยพี่มันทำไมองศาไม่เหมือนกันก็กูวาดไม่เหมือนกันไอ้เหี้ยไหม <laughs> คือกูวาดไม่ตรงกันนั่นเอง ชึบเดี๋ยวเฉียง60ประมาณนี้ อันนี้เป็น T2 นะครับ สีม่วงเป็นนี้นี่เส้นนี้นะครับ คราวนี้ถ้าอย่างที่บอกเว้ยถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราทำเริ่มต้นเนี่ยมันต้องแตกไซน์คอสแทนถูกไหม คราวนี้เราก็เอ้ยไม่จำเป็นต้องแตกแล้วเนี่ยอันนี้30อันนี้60อันนี้เราก็รู้แล้วเป็นมุมฉากนี่เป็นมุมฉากถูกไหม แล้วถ้าเรามาวาด อันนี้ มุมแย้งนี้อันนี้เป็น30อันนี้ก็ต้องเป็น90อันนี้ก็กลายเป็นมุม120ไอ้ตัวนี้ก็จะกลายเป็นมุม150นี้ นะครับเขาต้องการ T1 ถูกไหมน้องก็ใช้เลย T1 ส่วนด้วยไซน์เท่าไหร่ ดูนี่ฮะชึบนี่ ไซน์150มันก็จะเท่ากับไอ้ตัวนี้เรารู้อยู่แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ นะครับมันก็จะกลายเป็นเท่ากับ100นิวตันส่วนด้วยไซน์90เนี่ยเฮ้ยเนี่ยแม่งจะจบละใกล้ใกล้ได้ที่หนึ่งละน้องอาจจะบอกเชี่ยแม่งอันนี้ยากที่หมายเลยฮะ100ไซน์150เป็นเท่าไหร่ คือแม่งมาตายตรงนี้ ไซน์150เป็นเท่าไหร่วะเหี้ย ไซน์150อันนี้จะไม่ขอพูดต่อนะเดี๋ยวจะให้คำตอบเลยไซน์150เนี่ยนะครับมันเท่ากับ1ส่วน2โอเคอันนี้เป็น1นะครับไอ้ตัวนี้ดังนั้นนะไอ้ t1 เนี่ยมันก็ได้เท่ากับ100คูณด้วย1ส่วน2หรือเท่ากับ50นิวตันอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นคำตอบเลยเนี่ยง่ายๆไม่จำเป็นจะต้องไปแยกไซน์ cos tan ถูกไหมไม่ต้องไปแยกอะไรทั้งนั้นเลย อันนี้ตัวอย่างหนึ่งข้อ อีกสักข้ออีกสักข้ออีกสักข้อนะครับ เดี๋ยวมันจะสั้นไปเราสัก10 นาทีพอละ <laughs> ข้อที่2มาปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลย เขาบอก60 60แล้วก็เป็น60นี้ แล้วก็แขวนเชือก ใส่ติดกับมวลนี้อันนี้20กิโลกรัม นะครับ อย่างที่บอกถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมึงต้องมาตั้งแต่ไซน์ cos tan แล้วมันก็ต้องมานั่งแทนสมการนั้นสมการนี้ถูกไหมมันจะยาก แต่คราวนี้ถ้าเรามีลามี่ อันนี้เป็น t1 อันนี้เป็น t2 จริงๆ t1 กับ t2 ข้อนี้จะเท่ากันเพราะว่ามัน สมมาตรกันถูกไหมซ้ายขวานะครับอย่างเช่นเอาง่ายๆล่ะเราหา t1 สมมุติว่าเรายังไม่ชำนาญเราก็วาด free body diagram ก่อน ลงมาปุ๊บอันนี้เป็น200นิวตันอันนี้ก็จะขึ้น ชึบ อันนี้ก็จะกลายเป็น t1 อันนี้ก็จะขึ้นชึบเป็น t2 อันนี้60ไอ้ตัวเนี้ยที่เราได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น150อันนี้ก็จะกลายเป็น150ถูกไหมอย่างนี้ t1 t2 หาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้สมมุติโจทย์กำหนดให้หา t1 แล้วกันนะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ใช้เป็น t1 ส่วนด้วย sin 150ถูกไหมเท่ากับ200ส่วนด้วย sin เท่าไหร่ดูดีๆนะเนี่ย60เห็นไหมแค่นี้เอง นะครับจึ๊บ จะได้คำตอบแล้วเนี่ย เห็นไหมแม่ง <laughs> ไปขี้ยังนานก่อนเลย <laughs> ไปขี้ยังนานก่อนเลยบอกเลยนะครับแป๊บเดียวอันนี้แป๊บเดียวเสร็จ อันนี้กลายเป็น200 sin 60 root 3ส่วน2อันนี้เป็น1ส่วน2อันนี้ตัดกันส่วน2ตัดกันได้ นะครับมันก็จะเหลือกลายเป็น200ส่วน root 3นิวตัน หรือถ้าใครเขาไม่อยากให้ติดส่วนเป็น square root ถูกไหมแล้วก็เป็น200ส่วน3คูณ root 3นิวตันตอบ นะครับ ประมาณนี้เรื่องสมดุลอันนี้มึงควรจะต้องเข้าใจเลยนะเรื่องสมดุลอันนี้คิดว่าควรจะต้องเข้าใจมันเป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆบางโรงเรียนก็สอนบางโรงเรียนก็ไม่สอนนะครับเอาไปใช้ในการแก้โจทย์โอเคก็ประมาณ10 นาทีแค่นี้แหละกำลังดี เยี่ยมๆครับขอบคุณครับกูเก่งมากกูเก่งมาก <laughs> ที่มาอัดได้โอเคเจอกันครั้งหน้าเยี่ยมแม่ง